ดวงคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ประจำวันที่ 30 มีนาคม 2568 ถึงวันที่ 5 เมษายน 2568 ในเรื่องงานนะคะธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนแนะนำว่าให้ดูคลิปแบบต้นจนจบนะคะ ได้ไพ่3ใบนี้นะคะ ในเรื่องงานนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องการเดินทาง งานที่จะต้องแบบใช้ความคิดค่อนข้างเยอะนะคะ ในช่วงสัปดาห์หน้าเตือนให้ระมัดระวังนะ อาจจะมีเรื่องความเครียดเรื่องงานค่อนข้างเยอะปัญหางานแบบเยอะมากทำให้รู้สึกเครียด แล้วก็เสียใจหรือว่าทำงานผิดพลาดได้ ให้ปรึกษาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องงานให้คุณได้ หรือถ้าคนไหนที่สมัครงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้งานเกี่ยวกับข้าราชการ ขายสังฆทาน ถ้าจะเสริมดวงเรื่องการงานแนะนำว่าให้ไป ไหว้พระนะคะ ที่มีการถวายรูปปั้นไก่ ให้ถวายรูปปั้นไก่ก่อนนะคะ แล้วก็ขอพรเรื่องงานนะคะ จะได้สมหวังเรื่องงานขอให้โชคดีค่ะ ดวงคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ประจำวันที่ 30 มีนาคม 2518 ถึงวันที่ 5 เมษายน 2518 ในเรื่องการเงินนะคะธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนแนะนำไว้ดูคลิปตั้งต้นจนจบนะคะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ ในช่วงสัปดาห์นี้ระมัดระวังคนหักหลังนะคะ อย่าให้ใครยืมเงินนะ จะไม่ได้คืน แล้วอาจจะถูกหักหลังด้วยนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ ในเรื่องการเงินอาจจะมีเรื่องที่ต้องขัดใจ มีอย่างเช่นแม่ขอเงินแล้วเราไม่มีให้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราขอเงินแม่เราไม่ได้ ขอยืมคนอื่นไม่ได้ มีเรื่องที่ต้องขัดใจในเรื่องการเงินให้อดทนก่อนนะคะ ตอนนี้พระพิฆเนศกำลังให้พรนะ ในเรื่องการเงินขอให้อดทนแล้วทำอะไรที่ตั้งใจไว้ให้สำเร็จ แล้วเดี๋ยวเงินจะค่อยๆมานะคะ ขอให้อดทนเพราะว่าพรนี้มาช้าแต่มาแน่นอนนะคะ แนะนำว่าให้ไหว้ขอพรกับพระพิฆเนศนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องการเงินค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ ดวงคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ประจำวันที่ 30 มีนาคมถึงวันที่ 5 เมษายน 2518 นะคะ ในเรื่องสุขภาพค่ะธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อน แนะนำว่าให้ดูคลิปแบบต้นจนจบนะคะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่3ใบค่ะ ในช่วงนี้คุณอาจจะสายตามัวมองไม่ค่อยชัดเจนนะคะ คุณเป็นคนดีมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ให้ระมัดระวังของมีคมระมัดระวังเรื่องอาการปวดหลัง โรคทางสายตานะคะ ปวดคอปวดข้อมือค่ะ ถ้าใครติดสินบนอยู่ให้รีบไปแก้บนนะคะ แนะนำว่าให้ไปทำบุญถวายเทียนให้วัดหรือเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องสุขภาพค่ะ ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ดวงคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ประจำวันที่ 30 มีนาคมถึงวันที่ 5 เมษายน 2518 ในเรื่องความรักค่ะธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อน แนะนำไว้ดูคลิปแบบต้นจนจบนะคะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่3ใบค่ะ ในช่วงนี้เรื่องความรักอาจต้องอดทนรอคอยไปก่อนนะคะ รู้สึกเบื่อหน่ายกับความรักมากค่ะ ในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ ในเรื่องความรักเหมือนประมาณว่าไปไหนไปด้วยกัน แต่ว่าเป็นความรักถ้าคนไหนที่เป็นความรักที่หลบๆซ่อนๆ จะมีความหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา และอาจจะต้องหยุดความสัมพันธ์นั้นลงไปนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าอยากให้เจอความรักดีๆนะ ก่อนนอนสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ จะช่วยเสริมดวงเรื่องความรักให้นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ